สวัสดีจ้าเพื่อนๆ เก็บภาพบรรยากาศการทำคลิปมาฝากเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งค่ะ มื้อนี้แสดงเป็นอีขี้เมาเด้อค่ะเด้อ <laughs> ขี้เมาสิมาลักไก่ไปเฮ็ดกับแกล้มพี่น้อง <laughs> ก็เตรียมกับพี่สาวไว้ พี่สาวก็ให้ความร่วมมืออย่างดีจ้ะ นี่ล่ะค่ะ ถ่ายไว้เป็นช็อต อ่า แบบนี้เวลาไปตัดลงคลิปสั้นแค่ห้าวินาทีถึงสิบวินาที อย่างโดนก็สิบห้าวิค่ะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ ทีนี้มาเบิ่งในคลังภาพจะลบทิ้งก็เสียดายค่ะ ก็เลยสิเอามาเป็นเบื้องหลังให้เพื่อนๆได้รับชมเนาะค่ะเนาะ ว่าการทำงานนี่ ความตั้งใจของยายแพรกับของเจ๊อ้อมนี่เป็นจั่งใดเนาะค่ะ อ่า บ่ว่าคลิปออกมาสิดีบ่ดี แต่ก็ตั้งใจที่จะนำเสนอ แล้วก็ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งแล้วก็มีรอยยิ้มแล้วก็มีเสียงหัวเราะจากเพื่อนๆ
พี่สาวก็ได้ปลา
การทำคลิปบางคนก็สิบอกว่าเป็นบ้าเป็นบอเนาะค่ะเนาะ หวังลมๆแล้งๆ มันบ่แม่นเด้พี่น้อง อ่า ยายแพรนี่ก็คือผ่านการสร้างรายได้จาก Facebook กันทุกอย่างแล้วค่ะ ลงอิหยังไปก็คือว่าก็มีรายได้เกิดขึ้นเนาะค่ะเนาะ ก็เลยขยันเฮ็ดค่ะ ดีกว่าเราอยู่ซื่อซื่องานประจำมันก็โอเคอยู่ค่ะ บ่แม่นว่างานประจำที่เราเฮ็ดมันบ่ดีเดะพี่น้อง มันก็ดีอยู่ค่ะ แต่ว่านี่ก็คือรายได้เสริมเนาะค่ะเนาะ แล้วก็หวังอนาคตข้างหน้านำ อ่า เพราะว่ามันเป็นรายได้ที่ว่าเราผ่านจาก Facebook แล้วเนี่ย มันเป็นทรัพย์สินทางปัญญาของเราจ้ะพี่น้องจ๋า คือว่าเฮ็ดคลิปใดก็ได้เงินคลิปนั้น แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับยอดวิวค่ะ Facebook เขาจะคำนวณเงินให้เรานี่จากยอดวิวที่เราได้รับจากท่านผู้ชมทุกๆคนเลยค่ะพี่น้องจ๋า นี่ล่ะค่ะ นี่คือเบื้องหลังการทำงานเด้อพี่น้องเด้อ